เวลาที่ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยไปเจอปัญหาเรื่องของมือที่สามหนึ่งครับปัญหาคือ หลายคนมักจะคิดว่ามือที่สามเป็นคนผิด ปัญหาคือแฟนของเราเองนั่นแหละที่ไม่รู้สึกว่าเราคือความสุขของเขา เขาเลยเลือกที่จะมีคนอื่นปัญหาคือวันนี้ครับเขาเนี่ยไม่คิดครับว่าเราเท่ากับ happy ครับ สองครับนะครูคมอธิบายหลายครั้งว่าความรักคือการขายไอเดียให้คนคนหนึ่งเชื่อให้ได้ว่าถ้าเขาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับเราแล้วจะมีความสุข ปัญหาคือวันนี้คุณยังไม่ได้ขายไอเดียให้คนเชื่อให้ได้ครับว่าถ้าเขาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับเราแล้วจะมีความสุขสามครับนะความรักเท่ากับความอยากครับหรือการสนองความอยากครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าคุณอยากจะชนะในปัญหานี้คุณต้องเป็นที่หนึ่งในหัวสมองของแฟนคุณ มันไม่ใช่การมานั่งเล่นเกมว่าเนี่ยเราจะต้องไปใส่ร้ายป้ายสีมือที่สามนะครับหรือว่าไปบอกมือที่สามว่าเนี่ยมันมีสามีแล้วนะเนี่ยมันมีแฟนของมันอยู่แล้วนะคุณอย่าไปยุ่งกับมันนะมันไม่ใช่การเล่นเกมล่างครับ มันไม่ใช่เกมของการที่ท้าให้แฟนเลือกครับถ้าคุณเนี่ยคุณจะมีมือที่สามกับฉันเนี่ยคุณเลือกมาเลยทั้งนั้นคุณจิ้มมาเลยว่าคุณจะเลือกใครครับแต่สุดท้ายเนี่ยครับเวลาที่คนเขาเริ่มที่จะหมดรักเราแล้วเนี่ยแล้วคุณไปท้าให้เขาเลือกครับ เขาจะเลือกใครอ่ะเขาต้องเลือกมือที่สามครับคือจังหวะนี้คุณไปท้าแบบไม่ดูเวลา วิธีการเป็นที่หนึ่งในใจของแฟน มันจะมี process 3อย่างหนึ่งครับถ้าคุณจะเป็นที่หนึ่งในใจของใครคุณต้องดึงดูดไม่ใช่ไล่ล่าคุณต้อง attract เข้ามาครับการที่เราจะดึงดูดใครเข้ามาในชีวิตมันเกิดจากการที่คุณตั้งราคาครับค่าตัวของตัวเองก่อนครับ คำถามคือวันนี้คุณนิยามตัวเองยังไงครับสองครับสมองมนุษย์เนี่ยจะแพ้ สองอย่างครับหนึ่งครับคือ M สองครับคือ F ครับ M คืออะไรครับ M คือความเป็น masculine ครับนะคือความอบอุ่นที่มันดูมั่นคง คนจะแพ้นะครับคนจะยกให้คุณเป็นที่หนึ่งในชีวิตเพราะเขารู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วอบอุ่นครับ และมีความมั่นคงกับสองคือความเป็น feminine ครับคือความเป็นคนอ่อนโยนครับและอบอุ่นครับถ้าคุณทำให้สมองมนุษย์รู้สึกถึงสองอย่างนี้นะครับมั่นคงและอบอุ่นอ่อนโยนและอบอุ่นสองอย่างนี้มันบวกเข้าด้วยกันครับมันจะทำให้เกิดเอฟเฟกต์ที่3ครับคืออีกฝ่ายจะรู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็น safe zone ของชีวิตครับและจะพยายามเข้ามาอะไรครับ seduct ครับหรือมันจะมีคำหนึ่งเรียกว่า seduction นะครับต่างประเทศคือมันจะใช้คำว่า ล่อลวงนะครับให้คุณรักเขาไม่ใช่เราไปทำให้เขารักเรานะแต่เขาจะพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้คุณพออกพอใจในตัวของเขาครับคือเขาจะวิ่งไล่ล่าคุณเองเขาจะจีบคุณเองนะเขาจะพยายามทำให้คุณชอบเขาให้ได้หรือรักเขาให้ได้ครับ เรื่องนี้มี30วิธีครับขอความช่วยเหลือแล้ว ทำให้เขา ชอบคุณมากขึ้น ใครอยากได้นะครับพิมพ์รหัสครูคมเคียงข้างครับ ด่วนนะครับต้องแชร์ก่อน1ครั้งนะครับไม่งั้นบอทมันไม่ดูดครับนะ มันจำกัดเพียงแค่30ท่านแรกครับ